โห ปากมาปากมาอะไรฉันสวย
ดูเหมือนจะไปถ่ายเงินเช่าบ้านครับ
เกิดมาหน้าอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกผมคงเดินบ้านนอกสุดแล้วไม่ไม่รู้ว่าเดินแบบมันเดินไงแล้วเก๊กท่าไม่รู้ เราก็ตามภาษาเรา
ตลกมากเพราะว่าสอนแล้วไม่ควรทำในการเดินแบบ
พี่หมูว่า อย่าโพสอย่าไปยืนโพสแล้วก็จับเสื้อจับกระดุมอะไรมันเป็นการเปิดห้างเมื่อสามสิบปีที่แล้วอะไร
ขอเชิญ The Mentor and the winner of The Face Thailand Season three คุณคริสหอวังค่ะ
สวยจังเลยครับ โอ้ยสวยบักคักเลย คนอย่างมางามครับเถอะงามหลายหลาย
ขอเลือกนกให้ทีมลูกเกดครับ เอ่อหมาให้ทีมพีชแล้วก็ม้าให้ทีมพี่หมูครับ
ม้าเลยเหรอ ผมมันไส้เขามากเลยตอนนี้คือทำไมถึงต้องเอาม้าให้พวกเราอะไรเงี้ย
คือนิกกี้เนี่ยผมรู้เลยว่าพี่ลูกเกดเนี่ยจะต้องแบบว่าโจมตีทีมหมูแน่ๆฮะ
ไม่แกล้งเลย
ไม่แกล้ง คงยากนิดหน่อยครับเพราะว่าสัตว์มันพูดกับคนไม่ได้ครับ
กันเนี่ยแน่นอนเราไม่ให้เขาถือเอาให้แค่จำ pattern แค่นั้นอะดีที่สุดแล้ว
น้องระวังอย่าลากหมาอย่าลากคอมันมันรัดคอหมาแล้วตอนนี้
คือน้องหมาฝึกมาแบบนั้นเราก็ต้องจับแบบนั้นถ้าเกิดเราไม่จับแบบนั้นเขาก็จะไม่เดินกับเรา
เขาเดินเขาซ้อมแล้วใช่ตั้งแต่ซ้อมตั้งแต่เดินข้างในนี่ละก็ไม่รู้จะจะพูดยังไงเหมือนกัน
โอ๊ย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 
ความเป็นนายแบบมันไม่หลงเหลืออยู่เลย
ดูธรรมดาคือลืมไปเลย
คือจริงๆอ่ะมันต้องแฟชั่นกว่านี้ไหมป้าตืออันนี้เหมือนแชมพูหมาเหมือนเดินแบบ เหมือนเดินแชมพูหมาไหม
ตอนเราออกมาตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะมันจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้พอ sequence ทุกอย่างมันยืดปุ๊บเราเองก็คิดว่ามันก็เหมือนมามา dog show จริงๆอ่ะ
ก้มไปเล่นก้มไปดูดูถูกไปเลยอ่ะเสื้อผ้าไม่มีค่าเลย
เป็นโชว์ของสุนัขมากกว่าโชว์ของคนกลับบ้าน
มาดูรันเวย์โชว์หรือมาดูค่ายทหารฝึกคะ
ตอนถอดเสื้อออกมามันดูไม่มีเหตุที่จะต้องเซ็กซี่ การพยายามขายผู้ชายให้เซ็กซี่ โดยที่ไม่มีสาเหตุเนี่ย มันทำให้ดูไม่แพง
ก็รูปร่างดีอะทำไมเหรอ
ถ้าอันนี้เทียบกับว่าโชว์ที่เมื่อเมื่อกี้โชว์แรกกับอันนี้การ continue โชว์แรกมันน่าสนใจกว่า
เหรอคะแต่หนูชอบอันนี้ป้าตือหนูว่าอันนี้แบบ
อันนั้นก็เป็นปัญหาของหนูเองค่ะลูกถ้าหนูชอบหนูก็ชอบเอง
อ๋อไม่ได้ยินครับไม่ได้ใส่ใจเลยครับไม่ได้เข้าหูเลยไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าป้าก็คือป้าครับป้าแกบ่นให้ทุกคนเลยครับ
เฮ้ย
แม่จังเลย ใจเย็นหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ตกใจมากครับเห็นนกคนอื่นก็นิ่งอ่ะถ้าเกิดไม่มีเชือกไม่มีอะไรให้ถือมันคงบินไปรอผมด้านหน้าแล้วอ่ะ ก็วิ่งตามมาเลย
ดีค่ะใจเย็นมากใจเย็นมากดีมากฉันชอบคนนี้มาก คนนี้เป็นคนที่ดีที่สุดของลูกเกดนะสำหรับฉัน
เก่งมากเลยเขาไม่กลัวเลย
ดีมากดีมากเขาเขาเขาเอานก
control มาก
control นกได้ดีค่ะ
เก่งมากจริงๆเราเองเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าด้วยแบบโหดีมาก
สวยมาก
ค่ะ โอ้ยนกกลางปีกสวยมาก
โอเคดีมาก
ไม่น่าเชื่อมันดันกลางปีกพอดี ไม่รู้จะมาจากอะไรครับจังหวะมันพอดีมากแล้วมันแบบ
เขาเดินมาถึงปลายเวทีแล้วก็ทำให้นกกระพือปีกในจังหวะที่เราต้องการแค่นั้นจบ
แต่คนนี้สำหรับฉันเนี่ยคือเป็นเหมือนพี่เลี้ยงนกเขาไม่ได้เป็นนายแบบสำหรับฉันเลยนะ
ไม่เข้าใจอ่ะคือพี่ตือดูอะไรอยู่อ่ะเออ
อ้าวทำไสยศาสตร์ยกมือไหว้ทำไสยศาสตร์แล้ว
ตอนที่ม้าออกมาพยศมาก อาทิล่าแผ่เมตตา แล้วก็สวดมนต์ให้ม้าให้ลูลู พอหลังจากสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตา ม้านิ่งขึ้นเลย
ม้าใจเย็นลูก ม้าใจเย็นลูก
อาทิล่าเก่งมากคุมได้อยู่กับสัตว์ที่มันไม่ควรจะเกิดแบบการ control ได้ดีขนาดนี้เก่งมากจริงๆ
เขาไม่อยากขึ้นเหล็กไงม้า
กลางเวทีพื้นจะเป็นเหล็กที่ผมได้รู้มาก็คือม้ากลัวทุกอย่างที่มันเป็นสะท้อนแสงที่เป็นเหล็กแต่มันกับโดนแกล้งจริงแล้วเอาพื้นเหล็กมาอยู่กลางเวทีเลย
ฉันว่าแบงค์เป็นจุดอ่อนของทีมนี้แบงค์นี่ชอบเป็นบูอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีไม่มีคิวอยู่ในหัวเลย
แบงค์หาจุดลงยากอ่ะจริงๆแบงค์ไม่ควรอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำไป
พารานอยเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาเครียดมากแล้วในตาแบบหลุกหลีกอะในวันนี้เราคิดว่าแบงค์อ่อนที่สุดในวันนี้
พูดกันตรงๆถ้าใครอยู่ใน position ตรงนั้น การแก้ปัญหาตรงนั้นก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน
ทิ้งระยะห่างให้ห่างหน่อยแล้วก็เดินตามม้าเดินตามอาทิล่าดีไหม
อาซาว่าแปลว่าม้า เพราะฉะนั้นก็อาจจะ เป็น Universe Power
โอ้ยเพิ่งมาคิดออกตอนถ่ายนั่นแหละอยู่ก็แบบยกมือไหว้เป็นจริงเป็นจังเลยโอ้โห
ก็ต้องน่าเห็นใจ mentor พีชคือดูปั๊บ ขีดค่าออกเลย อืม
วันนี้โดนแหลกแน่นอนไม่ต้องคิดมาก
ได้เวลาสำคัญแล้วค่ะ ใครทีมไหนคือผู้ชนะในแคมเปญนี้คะ
ตือให้ทีมหมูค่ะ
Congratulations ทีมหมูด้วยนะคะ The winner of this campaign ค่ะ
I don't understand ไม่เข้าใจ
การ compose โชว์ทั้งหมดมันต้องเป็นก้อน ถ้ายังไม่รู้ก็รู้ด้วยนะครับ
ไม่รู้สิสำหรับเกดเกดรู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นมี impact อะไรเลยอะ
แต่โดยส่วนตัวแล้วเรายังชอบทีมพี่เกดมากกว่า
mentor ลูกเกด คิดว่าทุกคนในทีมทำดีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นความคิดของ mentor ลูกเกดนะครับ ผมมาที่นี่ เพื่อชนะ การที่ mentor ลูกเกด ส่งคนที่เก่ง และมีความสามารถเข้ามา มันจะทำให้ทีม หมูอาซาว่า ชนะได้ง่ายขึ้น mentor ลูกเกดอยู่ในเกมนี้มานาน น่าจะรู้กฎข้อนี้ดีนะครับ ดุย
ครับ
คุณ อ่อนที่สุดในทีม แต่ผมก็เห็นว่าคุณเป็น เด็กที่มีศักยภาพ ยังเรียนรู้ได้อีกเยอะ และที่สำคัญ หากคุณอยู่ในเกมนี้ต่อไป คุณอาจจะทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้น
ผมยังอยากอยู่ต่อครับ
ผมก็ยังอยากอยู่ต่อครับ ผมคิดว่าผมสามารถพัฒนาได้ครับ
ผมก็พัฒนาได้ครับ พัฒนาได้มากกว่านี้ ถ้ารายการยังอยากได้คนที่มีความสามารถ ผมเป็นคนนั้นครับ ผมตั้งใจจะมาเป็นผู้ชนะของ The Face เลยครับ
วันนี้ ผมมาในฐานะของ mentor ฉะนั้น เสียใจด้วยครับดุย คุณไม่ใช่ The Face
ขอบคุณครับ
ฝากไปบอก mentor ลูกเกดด้วยนะครับ ว่าอย่าส่งคนที่คิดว่าสูญเสียไม่ได้เข้ามาที่ห้องนี้อีก เพราะเขาจะไม่ได้เห็นหน้าคนคนนั้นอีก เชิญครับ
ขอบคุณครับ
เชิญได้เลยครับ
ถ้าเกิดวัดจากผลงานคิดว่าคุณทำได้ดีกว่า
อยากกรี๊ดแต่ว่าเจ็บคอครับ
mentor ทุกคนรักลูกทีมแค่ไหน เราเข้าใจเขา ไม่ว่าจะตัดใครออกวันนี้ผมก็ heartbroken ทั้งคู่
บอกว่าของเราง่ายเราก็จะส่งของง่ายไปให้บ้างเวลาที่เราชนะ แล้วเราก็จะได้เอาเขาออกด้วยแคมเปญแบบเหตุผลง่ายๆเหมือนกัน
เราตัดสินจากคุณภาพของงาน จากสิ่งที่เราเห็นสำหรับ mentor ลูกเกดอย่าส่งคนที่คุณคิดว่าสูญเสียไม่ได้เข้ามาในห้องอีก เพราะเขาจะไม่ได้กลับมาอีกนะครับ
ค่ะพี่หมู
พี่หมูสั่งสอนอะไรเกดจะรับฟังค่ะ อย่าส่งคนที่เราไม่พร้อมที่จะสูญเสียไป เกดคงไม่ใช้กลยุทธ์เดิมๆหรอกค่ะ
เธอคือนางแบบเก่า เธอคือนักแสดง mentor ลูกเกดทำทุกอย่างเพื่อจะชนะ แม้กระทั่งอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับ mentor ลูกเกด
รายการนี้ว่าจะไม่เล่นเกมแล้วว่าจะเป็นตัวเอง ต้องเอาบ้างอะละ
ดีค่ะ พีชมาเกมนี้ เขาต้องเล่นกันค่ะ ไม่ใช่นั่งอยู่เฉย
ไลฟ์ตั้งแต่หลังจากนี้เลยละกัน
ๆ พีชกลัวจังเลยอะอย่าทำเจ้นะ